นั่งลงดีมาก สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว อาหารเสริมเลโก้ครับผม ก็จะเป็นแคลเซียมนะครับผม อันนี้แคลเซียมเสริมเวลา หมาที่คลอดลูกนะครับผม มันต้องเสริมแคลเซียมเพราะว่าลูกจะดูดแคลเซียมจากตัวแม่ไปเยอะนะครับผม ทำให้ ตัวแม่ขาดแคลเซียมครับ ดูครับผม ถ้าไอแคลเซียมเนี่ย ชอบ กินไม่ยากครับ ไป เหมือนเป็นขนมอะครับ ดูครับนี่ครับมัน จำนวนก็ขึ้นอยู่ตามน้ำหนักนะครับผม ในส่วนของเลโก้ ก็ ห้า ห้าเม็ดครับผม คิดตาคิดตา ไอเนี้ยชอบแต่ยาที่กินนะไม่ชอบ หมดแล้ว ก็บอกมีอีกไหม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนให้นมกันต่ออีกทีนึงนะครับ เรามาดูรีวิวเด็กๆกันต่อนะครับผม วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดนะครับผม ดูพุง ตอนนี้ก็กำลังแย่งกันกินนมครับ โอ้โอ้โอ้หวงหวงหวง หวงลูกหวงลูก อ่ะ ดูไอตัวนี้ก่อน ดูพุงมันครับ ไอตัวนี้กินเยอะสุด ยังไม่ลืมตาเหมือนเดิมครับ โอ้ยหวงลูกมาแล้ว อ๋อ และที่สำคัญวันนี้นะครับผม คุณแม่เลโก้ก็ได้ไป ตัดไหมเรียบร้อย ไหนดูหน่อย ไหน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 ดูหน่อย ดูหน่อย ให้ลูกดูหน่อย นี่ครับผม นี่ครับ ตัดไหมเรียบร้อย โอ้ย โอ้ย จะปิดทำไมเนี่ย ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ครับผม ก็แผลก็เรียบร้อยครับ สวยงามมาก แผลการผ่า ก็ในส่วนของการตัดไหมผ่าคลอดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดวันหรือสิบวันครับผม แต่เลโก้พอดีเมื่อวาน อ่า มันเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายอะนะครับ ร้านไม่มีเปิด ก็เลยไปตัดวันนี้กันครับ อ่ะ อันนี้ตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวเมีย หิวไหมลูก โอ้ย หิวหรือง่วงเนี่ย ดูตา ยังไม่ลืม เดี๋ยวรอ นี่ขี้ติดตูด ไอ้เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่เอาระเบิดออกมา อ๋อ แล้วก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้มันร้อนมาก ก็เห็นหลายเคสแล้วนะครับ วันนี้ก็เห็น สองสาม เคสแล้วที่ อ่า เป็น heat stroke กันนะครับผม ก็เพื่อนๆก็เฝ้าระวังกันด้วยนะครับผม น้องหมาของเพื่อนๆแต่ละตัว ก็เพราะถ้าเป็น heat stroke ขึ้นมาแล้ว เอาคืนยากครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดน้อยมาก เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนมากนะครับผม เพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาก็ระวังกันด้วยนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมไอ้ดำตัวนี้ฮะ น่าจะตัวใหญ่สุดตอนนี้ แต่ขาวนี่ตอนนี้เล็ก เล็กสุดนะครับ ที่รอยแดงๆนี้เกิดจากการดูดหมดเลยนะครับ ลูกดูด ดูไอ้นี่ ตั้งแต่ตัดไหมมาเลโก้ก็ลั้นลามากเลยครับเดี๋ยวรอมันกินเสร็จ เดี๋ยวจะยกขึ้นมาดูให้ดูครับ ที่เห็นมันกินแคลเซียมเมื่อกี้นี้ แต่เวลากินยานะครับผม ตอนแรกแรกๆก็จะยัดไส้กรอกให้มันกิน มันยังหลงกลอยู่ แต่พอสักพักสักพักไป มันก็จะรู้แล้วว่ามันมียาอยู่ในนั้น มันทำไงรู้ไหมครับ มันอม มันอมไว้ แล้วมันก็ทำเหมือน มันก็ทำเหมือนว่ามันกินเรียบร้อยแหละ ดูความฉลาดของมัน พอรับตาเราปุ๊บ มันก็คายทิ้ง มันโคตรฉลาดเลย อืม ไอ้อ้วน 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 ดูไอ้อ้วนหน่อย อ้วนขอดูหน่อยได้ไหมเนี่ยครับ ยังลืม ยังตาปิดอยู่เลย สิบเอ็ดวันแล้ว ถ้าอย่างนี้น่าจะประมาณ สิบสี่สิบห้า วันนู่นเลยครับ ดูแต่ละตัว มันกินอย่างอร่อยอร่อยมาก ขาวดูตาหน่อย อืม ยัง ยังไม่มีตัวไหนลืมตาเลย อืม ดูท่ายากมาก โอ้ ขาวดูดแรงมาก ช่วงนี้ก็จะเปิดพัดลมให้ตลอดครับ เพราะว่ามันร้อน ก็ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับผม ว่าระวังด้วยนะครับผม ตอนนี้อากาศร้อนมาก ระวังฮีทสโตรกกันด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ เรารีวิวแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ โก้ไปละ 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 <laughs> ไปละครับ